หลบมาแล้วดึงเสียดึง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 ไว้ดึงไว้ปานเสียสิขาดพี่น้องโอ้โหหนึ่งขณะนี้เอาเสือกลับไปฝากลูกฝากหลานอยู่บ้านเลย ทศพรไปเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ชิงกันมาทศพรทศพรขึ้นไปเอกนิษฐ์แต่ลงที่ตรงนี้ตัดฟาวโอ้ธีราทรออกมาตัดฟาวแล้วครับผม เอกนิษฐ์ปัญญา คัมแบ็กกลับมาพวกเจ้ามีความเห็นว่าจะไดทีมชาติไทยอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ ครับสวัสดีครับพบพ่อกับเฮาเรรัน channel คือเก่ากับช่วงลีลาฟุตบอล เอกนิษฐ์ปัญญา คัมแบ็กกลับมาติดทีมชาติอีกเทียนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีของทีมชาติไทยเนื่องจากช่วงหลังที่ผ่านมานี้โชว์ฟอร์มดีคักขนาดกับเชียงใหม่เล่นดีขึ้นหลายเติบอายุกะบ่หลายยี่สิบสองปีเดี๋ยวแวะมามึงฟอร์มช่วงนี้กันเลยไปมึงน้ำกันขันต้นเพื่อบ่ให้ลืมความทรงจำเกี่ยวกับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาโชว์ฟอร์มดีปานใดเชิญไปมึงกับทีมชาติไทยนัดนี้ถือใจข่อยหลายให้มึงน้ำกันโลด เกมนี้ยิง ยู เอ อี ข่อยว่าเม็ดอัศจรรย์ปานสีถล่มกองเชียร์ไทยดีใจหลาย นิติพงษ์โยนเข้าไปลูกนี้เอกนิษฐ์โฉบเข้าไปแปรลูกนี้เรียบร้อย สุดยอดโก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  อัศจรรย์แทบสีถล่มครับลูกนี้ โยนเข้าไปลูกนี้แลนตัดมาแปรเข้าไปเรียบร้อยครับผมนัดนี้โชว์ฟอร์มดีนอกจากจังหวะทำประตูแล้วยังมีจังหวะดีๆให้โซเชียลได้เอาไปแชร์กันหลายๆโชว์ฟอร์มดีขนาด ดึงกันปานเสือสิขาดดึงแบบนี้เอาเสือกลับบ้านไปรถ หลบมาแล้วดึงเสียดึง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 ไว้ดึงไว้ปานเสียสิขาดพี่น้องโอ้โหหนึ่งขนาดนี้เอาเสือกลับไปฝากลูกฝากหลานอยู่บ้านเลย ต่อไปหนึ่งฟอร์มในลีกที่เฮ็ดได้ให้สยายปีกได้บินเข้ามาสู่หั่งทีมชาติไทยเฮาคือเก่าอีกเทียนึง นัดนี้เตะอยู่หั่งของได้ดวลกันกับธีราทรบุญมาทันตลอดทั้งเกม บอลที่นี้ซัดลูกนี้เต็มเสากระเด้งออกมาโอ้โหน่าเสียดายมึงที่นึกเต็มเสาเลยครับลูกนี้โอ้ยเสียดายแฮง ลูกนี้โชว์บอลจากธีราทรเกือบทำให้ทีมได้ประตูพันษามงสกัดไว้ออกมาหาอุ้มธีราทรโฉบลูกนี้ไปเอกนิษฐ์ไปยกเข้าไปกับน้องโค้งลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าโอ้ยลูกนี้ใส่ความสามารถเฉพาะตัวพิงบอลพลิกกลับมาแล้วสับด้วยเท้าขวา เชียงใหม่แน่นบอลเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์พิงบอลพลิกออกมาเข่าทางบอลสับลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาไป ได้รุ่นคือกันเด้อลูกนี้ ต่อไปธีราทรต้องมาตัดฟาวย่านเล่าลากขึ้นไปเข้าพื้นที่สำคัญอาจทำให้เสียประตู ทศพรไปเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ชิงกันมาทศพรทศพรขึ้นไปเอกนิษฐ์แต่ลงที่ตรงนี้ตัดฟาวโอ้ธีราทรออกมาตัดฟาวแล้วครับผม บอสั้นผ่านไปสวยแน่ได้ลุ้น ไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังเตะค่อยๆซื่อๆบ่ฟาว ต่อไปได้บอลจากแดนกลางส่งมาให้ตักลูกนี้โยนยาวไปอย่างสวยงามหยอดเข้าไป หลุดสกัดลูกนี้ ถึงคุณศักดิ์ยิงใส่ลูกนี้เรียบร้อยการกลับมาที่นี่ของเอกนิษฐ์ปัญญาสิดีคือเก่าบ่เฮามาลุ้นกัน
Wow.
มาลุ้นมาเชียร์นำกันในวันที่ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ ทีมชาติไทยพบกับเนปาลและลุ้นต่อกับซูรินามในวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาเก้าสิบเก้านาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปที่ท่านได้มึงไปวังหันหากมีความผิดพลาดประการใดทางช่องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้หากฟังแล้วถือใจมักหลายหลายทุกการติดตามคือกำลังใจสุดแสนพิเศษสำหรับเฮาในการทำคลิปต่อต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีพบพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อบายบาย